โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับ เนี่ยนะ ให้ชมเป็นขวัญตาอยากจะได้รอก่อน นะครับอยากจะได้รอก่อน ลูกใหญ่มากๆนี่อยู่ในมือผมแล้วหนึ่งลูก นะครับท่านนี่ ลูกใหญ่ขนาดนี้ในมือผมแล้ว โอ้โห โอ้โหหวาน หวานฉ่ำนุ่ม เมล็ดเหรอ <laughs> นิดเดียว ดูเมล็ด ท่านผู้ชม ดูเมล็ดนิดเดียว เนี่ย เมล็ดเล็ก โอ้อร่อยมากท่านผู้ชมครับ รีบกิน หวานฉ่ำพี่ดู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 ด โอ้โห จานนั้นแสดงว่าโดนเบียด เป็นไปได้มันใหญ่มากมันเบียดกันนะผู้ชม โอ้โห โห ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ท่านผู้ชมครับใครที่นี่ ผมไปในงาน <laughs> ชิมอินทผลัมสายพันธุ์ไทยมาเนี่ย ไม่มีพันธุ์ไหนใหญ่เท่านี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้กล้าเกทับได้เลยท่านผู้ชมดูสิ นี่ ความยาว ดูความยาวเขานี่ ผ่าเลย โอ้โห ขนาดผ่าอุ้ย มันได้อย่างนี้สิท่านผู้ชมเนื้อหนาๆใหญ่ๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมที่รักครับ แม่ มองฟ้ามืดครึ้มฟ้าร้องครึมครึมนี่บรรยากาศนี่ เขาบอกว่าพายุอะไร แมทอะไรสักอย่างกำลังเข้ามา เอ้าได้น้ำได้ท่ากันนะบางพื้นที่ ฝนตกมาก นะครับน้ำท่วมก็เป็นห่วงเป็นใยกันไปนะครับ อ้าวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านที่ถามผมมาไม่อยากจะรอนานช้าไม่อยากจะให้รอเวลานานกว่านี้ ต้องการที่จะได้ต้นที่พร้อมที่จะออกลูกเลยนะครับเอาไปปลูกกันเนี่ยอ้าวเราก็จัดเตรียมให้ท่านก็ต้องมีการเตรียมแบบนี้แหละครับเพราะว่าเห็นว่าการเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยนะมันก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสผมเข้าใจนะครับดังนั้นก็ตระเตรียมการให้ท่านได้มี สายพันธุ์ดีๆของเราไปปลูกกันนะท่านผู้ชมนะ ก็จัดกันไปเลยก็ได้ท่านผู้ชมให้เห็นกันต้นสวยๆใหญ่ๆขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ ครับนี่2 ปีท่านผู้ชม นะครับ ต้นของเรานี่2 ปีเลยนะ2 ปีเลย บวบปลา นี่ บวบปลา ออกไปไม่เอา <laughs> นะครับนี่ฮะ ต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยเนี่ยนะครับนะ ไปนี่ออกลูกแล้วท่านผู้ชมรุ่นของเขารุ่นเดียวกันนี่ออกลูกกันแล้วแหละนะออกลูกแล้วต้นนี้ก็เดี๋ยวต้นปีหน้านี่ก็เข้าใจว่าสบายเลยออกลูกเลยรุ่นนี้ ในรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ นะต้นสวยๆต้นใหญ่ๆแบบนี้นะ ไม่รอเวลานาน เดี๋ยวได้ออกลูกกันได้โชยได้ชิมได้กินกัน <laughs> ได้ขาย แต่ว่าในปีแรกนี่อย่าให้ออกลูกเยอะนะ จันที่ออกมาเนี่ยเอาไว้สัก 4-5 จันก็พอ นะครับให้ลำต้นเขาเพียง เลี้ยงดูต้นเลี้ยงดูลูกได้นะไม่เช่นนั้นก็เดี๋ยวไม่ไหวนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวไม่ไหวอาหารเลี้ยงไม่พอระหว่างที่ บันทึกภาพไปนี่ก็เสียงฟ้าบึมบั่มบึมบั่มเลย <laughs> นี่ ต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยนะครับท่านผู้ชมครับ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีนะสีแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเก่าโอ้โหจัมโบ้เลยท่านผู้ชมครับ หวานกรอบอร่อยเนื้อดีๆแบบนี้แหละนะท่านผู้ชมนะ บำรุงกันดีๆนะครับบำรุงกันดีๆได้สายพันธุ์ดีไปปลูกแล้วเนี่ยโอ้โห สดใสนะครับหวานกรอบอร่อยนะท่านผู้ชมนะ นี่ นะครับต้นราคาเท่านี้เลยขึ้นราคาตามจอให้ท่านได้เห็นนี่แหละไซส์นี้เลยนะท่านผู้ชมเลือกกันไปให้สบายใจ เดี๋ยววิเชียรไปส่งให้ถ้าหากว่าท่านไม่สะดวก นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ผมจะไปส่งเพราะว่าอะไร เป็นการรับประกันท่านผู้ชมเป็นการรับประกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปปลูกแล้วเนี่ยจะได้ไม่มีข้อครหา ข้อที่หนึ่งกระผมจะต้องไปปักหมุด ไปปักหมุดเลยว่า นะครับสายพันธุ์ต้นพันธุ์ของผมเอามาปลูกที่นี่นะ สายพันธุ์นี้นะปักหมุดกันเก็บเป็นประวัติกันไว้เสีย นะครับ หลังจากนั้นเวลาต้นเติบโตขึ้นมาแล้วก็โอ้ออกลูกใหญ่ขึ้นมาได้เลยท่านผู้ชมครับเห็นไหมนี่ฮะ นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นใหญ่ๆต้นสวยๆแบบนี้นะจัดกันมาจัดกันให้เลยนี่ เห็นไหมฮะ นะครับ พร้อมที่จะออกลูกแล้วท่านผู้ชมครับ พร้อมที่จะออกลูกแล้ว สายพันธุ์แดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเก่า แดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเดิมจัดให้ท่านไปเลยท่านผู้ชมนี่ นะต้องการที่จะสั่งกันเข้ามานะครับในจำนวนที่ได้นะครับราคานี้ถ้าหากว่าหลายต้นก็ลดราคาลงไปแหละครับ นะหลายต้นเราก็ลดราคาลงไป ให้จับต้องกันได้ดูแลกันได้ให้สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเราก็นึกถึงในเรื่องของการให้ได้มีของดีๆนะครับ ทั่วทุกพื้นที่ประเทศของเราเนี่ยออกลูกแล้วนะครับ2 ปีครึ่งออกลูกเลย นะครับ2 ปีครึ่งนะออกลูกเลย นี่ นะครับต้นที่อยู่ในเข่งแบบนี้ท่านก็ตัดเข่งเลยผ่าเข่งทิ้งเลย นะแล้วก็เอาวางลงนะครับเอาลงใส่หลุมไปเที่ยวเรียบร้อยโตขึ้นไปเลยนะครับพร้อมที่จะออกลูกแล้วแต่ถ้าว่าบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนปีนี้เอาใส่ไว้เข่งก่อนเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะได้กินลูกชิมกันก่อน <laughs> ไว้เชียนก็หกเปล่าวะ นั่นแหละได้ นะครับพิสูจน์กันก่อนก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะ จัดให้ท่านไปเลยนะครับต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยเนี่ย นะครับไซส์นี้รุ่นนี้นะออกลูกกันแล้วนะก็เลยให้ท่านได้เห็นกันไปนะครับนะ ให้มั่นใจนะสั่งกันเข้ามาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยววิเชียรจัดให้เลย จัดให้ต้นใหญ่ๆสวยๆไปนะครับนี่ใส่กระบะไปได้นะเนี่ย4 ต้นใส่ไปได้นะ4 ต้นเดี๋ยวผมไปส่งให้เนี่ยราคาขนส่งจะได้ไม่แพงนะครับ4 ต้นเนี่ยค่าขนส่งไปก็ไม่แพงแล้วท่านผู้ชมนะจัดให้ท่านไปเลยนะ ถ้าหากว่าไม่ไกลไม่ไกลมากนะก็คุยกันนะครับ ไม่ไกลกันมากมายก็คุยกัน เอาไว้ดูแลกันนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้ดูแลกัน เราต้องดูแลกันยาว นี่เราต้องดูแลกันยาวกันไกลนี่ครับต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยนะท่านผู้ชมนะ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีของเราแบบครับเห็นเลย สุขภาพดีแค่ไหน <laughs> สุขภาพดีแค่ไหนต้นใหญ่ต้นอวบเลยนะครับ2 ปีกว่าแล้วนะตอนเนี้ย โตไวมากออกลูกแล้วด้วยรุ่นเดียวกันนี้ออกลูกแล้วด้วยนะ รุ่นเดียวกันนี้ออกลูกแล้วด้วยท่านผู้ชมนะครับ ดังนั้น นี่ เอาไปแล้วก็เดี๋ยวต้นปีหน้าได้ลุ้นกันเลยแหละท่านผู้ชมนะ ต้นปีหน้าได้ลุ้นได้ของกินของดีกันแล้ว <laughs> น้าสุเทพบอกว่าโอ้โหปีนี้เขาเหมาไปหมดเลยเชียนหมดเกลี้ยงเลย เราอุตส่าห์ต้องไปแอบไว้แอบไว้ไม่งั้นหายหมดเลยเขาเหมาหมด ของดีคนก็เหมาท่านผู้ชมครับของดีคนเหมา
พี่ปิดได้เลยนะพี่ปิดได้เลย
ส่วนรุ่นนี้ ส่วนรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสวยงาม นะครับรุ่นสวยงามเหมือนกันปีกว่าแล้วท่านผู้ชม ปีกว่าแล้วรุ่นนี้ปีกว่าแล้วรุ่นใหญ่ๆตัวสวยๆต้นสวยๆงามๆแบบนี้ ท่านเอาไปลงปลูกก็ปีครึ่งนะออกลูกนะท่านผู้ชมนะ ท่านเอาไปปลูกก็ปีครึ่งออกลูกรุ่นนี้กำลังสวยกำลังเด็ดเลยนะท่านผู้ชมนะ นะครับเห็นไหมฮะ ให้ผลผลิตดีนะผู้ชมครับให้ผลผลิตดีลูกใหญ่ลูกสวย อร่อยหวานกรอบนะหวานฉ่ำกรอบฟูกันเลยทีเดียวเชียวนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมท่านผู้ชมครับ นี่แหละนี่แหละนี่แหละดูซะ เอาเลย สั่งกันเข้ามาท่านผู้ชมตอนนี้ฟรีค่าส่งนะท่านผู้ชมนะ ฟรีค่าส่งต้นสวยๆฟรีค่าส่งต้นสวยๆ จัดกันไปดูแล จัดกันไปดูแลนะครับคนละต้น2ต้น3ต้นว่ากันไปตามที่ ท่านอยากได้ปรารถนาสะดวกอย่างไรว่ากันมา ได้ของดีไปแน่นอนนะจัดการให้ท่านเลยนะท่านผู้ชมนะครับสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีแบบนี้นี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นสวยออกหนามกันแล้ว นะครับพร้อมที่จะโต แล้วก็อินทผลัมนี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะท่านผู้ชมนะ อินทผลัมนี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายโตเร็ว นะครับพัฒนาสายพันธุ์ที่ออกลูกเร็วเร็ว <laughs> ออกลูกเร็วเร็ว ไว ออกลูกไวออกลูกไวให้ผลผลิตดีนะครับแต่เวลาที่เขาดกเนี่ยท่านก็กรุณาใส่ใจดูแลเขานิดนึงนะท่านผู้ชม ใส่ใจดูแลเขานิดนึงนะครับพยายามก็อย่าให้ออกอย่าให้ติดลูกเยอะพอติดลูกเยอะนี่อาหารเลี้ยงไม่พอเดี๋ยวลูกเขาจะไม่โตเท่าไหร่นะครับพยายามที่จะให้ ลูกเขาก็อยู่ประมาณนี้ไม่เกิน10ลูกต่อ1เส้นนะท่านผู้ชมนะ ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวท่านจะได้ลูกใหญ่ๆไปแล้วก็บำรุงอาหารให้ดีไป นะครับบำรุงอาหารให้ดีถ้าท่านสะดวกท่านก็ใช้อาหารของท่านแหละที่มีอยู่ แต่ถ้าบอกว่าให้เชียนมีอะไรบ้างวะ ก็สั่งไคโตซานไปก็ได้นะไคโตซานชนิดเม็ดแล้วก็มี ชนิดน้ำนะครับเอาไปฉีดพ่นไปบำรุงกันนะครับก็จะได้ให้ผลผลิตที่ดีให้ผลผลิตที่ดีให้ความเจริญงอกงามนะครับกับอินทผลัมของท่านเป็นอย่างดีนี่ก็มีสูตรอยู่เหมือนกันแต่ถ้าท่านมีสูตรดีอยู่แล้วก็ว่าของท่านไปเลยนะไม่ต้องวิตกกังวลแต่ประการใดนะครับแต่นี่คือต้นตัวเมียนะรับประกัน รับประกันรับประกันต้นตัวเมียรับประกันรับรองรับประกัน ส่งตรวจที่ สถาบัน นะครับวิจัยเพื่อความเป็นเลิศทางพันธุกรรมพืชนี่ชื่ออย่างนี้ยาวเหยียดเลยนะ แห่งมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชม นะก็เรียนท่านว่าอย่างนั้นนะครับต้นสวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับนะต้นสวยๆสั่งกันเข้ามานะตอนนี้ผมฟรีค่าส่งให้ท่านนะท่านผู้ชม ฟรีค่าจัดส่งนะฟรีค่าจัดส่ง นะครับราคาต้นราคาขึ้นตามนี้เลยโทรศัพท์สอบถามพูดคุยสั่งจองกันมาตามนี้ นะครับ หากว่าสั่งจำนวนเยอะๆเดี๋ยวผมขับรถไปส่งมีค่าน้ำมันแล้ว ถ้าสั่งเยอะๆมันจะมีค่าน้ำมันเดี๋ยวผมก็ขับรถไปส่งได้แต่ถ้าหากว่าสั่งจำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับผมก็ส่งทางขนส่งและผมรับผิดชอบค่าขนส่งให้ท่านนะผมรับผิดชอบค่าขนส่งให้ท่านไปนะครับท่านจ่ายราคาเท่านี้จบนะรอรับต้นเอาไปปลูกดูแลกันรอผลผลิตกันเลยนะท่านผู้ชมนะเอาสั่งกันเข้ามาท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีแบบนี้เป็นของท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับผม